เอ่อ Next Normal ของเรานะครับ เราสามารถที่จะ เชิญชวนครอบครัวของเรามาชมงานนี้ได้ตั้งแต่การที่อยากจะทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของ e-commerce นะครับ แล้วก็เราจะสามารถวางแผนทางการตลาดต่างๆ ตรงนี้จะทำการผลิตสินค้าอย่างไร เป็นแบรนด์ของตัวเองอย่างไร มี supply chain มีคนรองรับต่างๆ ตรงนี้ ได้มาตรฐานจากสภาอุตสาหกรรมนะครับ ผลิตสินค้าที่เป็น under brand ของตัวเองเนี่ย มันก็จะมีความภาคภูมิใจ แล้วก็สามารถที่จะดำเนินธุรกิจต่อไปในอนาคตได้ในยุค Next Normal ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ พาน้องๆมาดูเรื่องความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีทางการศึกษานะครับ ในส่วนนี้ก็สามารถที่จะมองดูว่าในอนาคตการเรียนออนไลน์หรือต่างๆ ตรงนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยน วิธีการเรียนการสอนตรงนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ รวมถึง สุดท้ายเราก็มองดูว่าการเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยในปีหน้านี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยจะเป็นผู้สูงวัยแล้ว จะมีวิธีการที่จะให้ผู้สูงวัยหรือพ่อแม่ของเราตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เราไม่ต้องพึ่งพา อาศัยเป็นเป็นภาระของลูกหลาน โดยที่ว่าในส่วนของผู้สูงวัยตรงนี้สามารถที่จะพึ่งพาในส่วนของแอปพลิเคชันหรือนวัตกรรม หรือเทคโนโลยีใหม่ๆ ในการที่ช่วยเหลือตัวเอง ในการที่จะอยู่รอดเพื่อเพื่อที่จะมีความสุขในการใช้ชีวิตต่างๆ ตรงนี้ได้อย่างมากมายครับ ขอเชิญชวนนะครับในงานของ The Next Normal Exhibition นะครับ ในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า นี้ที่ไบเทคบางนาครับ